กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องปางหลันพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เกม Plants vs Zombies ภาคที่ 2 วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาเล่นอีกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วไปเจอกันในเกมเลย Let's go Sunflower ก็วอลนัท แล้วก็ไอ เตาฟืนของเราแล้วก็อันนี้แล้วกัน หนามใช่หนาม เจ้าหนาม แล้วก็ cherry bomb ก็นี่ snapdragon อันนี้ด่าน4ของ map น้ำแข็งนะครับ น่าจะไม่ยาก น่าจะพอได้อยู่ ไม่ยากเกินไป ยัง easy easy อยู่ ถือว่าโอเค ไม่หนักมาก ตอนนี้มากันเยอะเลย จะยิงทันไหมเนี่ย เยอะเหลือเกิน ไม่ทันแน่เลย ข้างบนอะ ข้างบนไม่ทันแน่เลย วอลนัทไปก่อน ข้างล่างก็จะแย่เอาอยู่เหมือนกัน หมวกกลัวจราจรมาแล้ว กว่ามันจะตาย อึดอยู่ อึดใช้ได้ นี่วอลนัทไปกันมาก่อน เกือบไป เกือบไม่ทัน แต่มันมา2ตัว เราต้องรีบ เราต้องรีบ เราต้องรีบหามือปืนของเรา มาแล้ว เสริมกำลัง ตัวข้างล่างน่าเกลียดมาก ปาน้ำแข็ง เร่งการเงิน นี่ หนามวางไป วางตรงที่มันเด้งมานะ มันจะ ดีมีประโยชน์กว่า โอ้โห กินไม่พอมาแข่งด้วย ดูมันทำ ฮันติ ได้อยู่ วางเตาฟืนของเราไป สร้างความอุ่น โอ้ไม่ได้เอาไอตัวเป่าน้ำแข็งมาเนี่ย ก็ว่าอยู่ เหมือนขาดอะไรไปเลย โอ้ไม่สามารถขุดได้ด้วย ตัวที่โดนแช่แข็งมาแล้ว แย่จริงๆ แข็งไม่ได้หรอกเจ้าปลามา ข้ามีเตาฟืนของข้าอันน่ารักของข้าอยู่ เจ้าแข็งข้าไม่ได้หรอก ไอ้สอง คิดผิดละไอ้สอง เดี๋ยว บุ้ม อย่าล้ำเส้นสิ เร่งการเงินซะหน่อย วางเตาฟืนไป แล้วก็นี่หนาม เร่งการเงิน เร่งโต วางไป เตาฟืนของเรา สร้าง damage เพิ่มเติม แถมสร้างความอุ่นด้วย โคตรแรงอะแรงมาก พอมีเตาฟืนมา damage แรงขึ้นเยอะเลย วางวอลนัทไปกันตัวมุกกระแป้งเล็ก กระแป้งเล็กอึดมาก ตอนนี้การเงินของเราขัดสนเล็กน้อย แต่น่าจะพอสู้ได้อยู่ ไม่น่าจะเกินกำลังของเราไปมากสักเท่าไหร่ ลุย ลุย ยิงมันเข้าไปลูกพ่อ ไม่มีอะไรสามารถแข่งเราได้ มีเตาฟืนอยู่ข้างๆ ไม่ต้องกลัว ไป โบนัส บุ้ม เรียบร้อยชนะ วิน ไปเจอเกมถัดไปเลย Let's go แล้วเราก็มาอยู่กันในเกมที่2โอ้ด่านนี้ไม่ให้เลือกตัว เราก็จะเนี่ย เอาลงมาก่อน สร้างความอุ่นไป ละลายน้ำแข็งไปก่อน โอ้โห อันตี้ ลงมาก็อันตี้เลย แจ๋ว แจ๋วมาก ตอนนี้นักมวยของเราโดนแช่แข็งอยู่ ไอตัวไฟน่ะ มันชื่ออะไรวะ มันตีเป็นหมู่เลยอะ แบบยังไงอะ ตีเป็นกลุ่มอะ ตีโดน3แถวเลย ดีมาก ฟังไปนักมวยของเรา มากันเยอะมาก แต่ไม่น่าจะสู้เราได้ จัดไป อันติ โบ๊ะ หมวกหลุด โหแรงด้วย อันติ เดี๋ยวข้างล่างลำบากแล้วเลย อันติไป แรงมาก โคตรแรง ใส่เราต้องวางนักมวยอีกแถวหนึ่ง เพราะเวลามันพัดมา มันพัดมาในมากเลย เข้ามาลึกมาก เราต้องการไว้ก่อน ตอนนี้แถวหน้า โอ้โห นักมวยโดนแขกแล้ว ต่อยค้างเลย ไหนสร้างความอุ่นไว้ก่อน อันติเมต ตูม หัวหลุดเลย แรงมาก ใช้ได้ นักมวยอีกแถวหนึ่ง มากันเยอะมากตอนนี้ มากันเยอะมาก เยอะเกินไป อันติเมต ต่อยบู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  ล่วง อันติเมตนักมวยนี่ แรงมาก อันติ น่ะ มันพัดมาข้างในมากอะ ซอมบี้อะ พัดมาลึกมาก ไม่รู้จะกันยังไงเลย อันติ เวฟสุดท้ายมาแล้วตอนนี้ โดนอันติทีเดียว หมวกหลุดเลย กระปงกระแป๋งมาเหอะ กลัวจราจรนะ ล่วงหมดแหละ เจออันติเราเข้าไป ไม่รอดหรอก อันติ ตูม เรียบร้อย ชนะใสๆ ง่ายๆครับ easy easy เกมนี้ เราไปเจอกันเกมถัดไปเลย let's go เราก็มาอยู่กันในเกมที่ 3 ด่านที่ 6 ตอนนี้ มีเลือกมาให้เราแล้ว 5 ตัว มากำหนดมันเลยล่ะ Snap Dragon แล้วกัน แล้วก็ สายฟ้าจะ work ไหม น่าจะได้อยู่นะ ละลายละลายไว้ก่อนส่งสายฟ้าไป ช็อตช็อตช็อต ช็อตมันเข้าไป ขอแรงกว่านี้ได้ปะ ขอแรงกว่านี้ เพราะข้างล่างมันมาแล้วอะแต่ damage มันค่อนข้างเบา ไปหัวนัดพี่เบิ้มของเรา ให้พี่เบิ้มเราจัดการ Snap Dragon ไปก่อน แล้วก็สายฟ้าเพิ่มเติม ช็อตมันเข้าไป ช็อตมันเข้าไป ช็อตมันอีก ช็อตมันอีก พี่เบิ้ม 3 แถวกลาง 2 แถวริมไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่ามันจะเด้งมาแถวกลางอยู่ดี ครอบคลุมทั้ง3ตัว เร่งการเงินสักเล็กน้อย รู้สึกว่ามัน ไม่โอเคสักเท่าไหร่ Snap Dragon ไป ส่วนแถวกลางผมจะวางเป็นไอ้ตัวส้มๆอ่ะ มันคืออะไรพริกหยวกหรือว่าไง <laughs> ผมไม่รู้อ่ะ วางแถวกลางไปก่อน แถวริมไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ โอ้โห แต่แถวหลังเราโดนแข็งหมดเลย การเงินของเรา เรามีหน้าที่ เร่งการเงินของเรา เพื่อซื้อพืช ตอนนี้เวฟแรกมาแล้ว เวฟที่2แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงเวฟที่2แล้วครับ อ๋อ สายฟ้ามันช็อต โอ้ เดี๋ยว จะรอดไหมเนี่ย จะโดนแข็งทั้งบางเลย ตอนนี้มาเยอะมาก ยังไม่เวฟสุดท้ายเลยนะ แต่เรามีสายฟ้าช็อตเป็นกลุ่ม ถือว่า มีประโยชน์ มากตอนนี้ เวฟสุดท้ายมาแล้ว มันแข็งยับเลย ดูดิ มันแข็งทุกตัวที่ขวางทางเลย แล้วเราก็อันติเมตไปเลย ให้ความอบอุ่น นี่ ให้ความอบอุ่นแก่ซอมบี้ กลายเป็นผุยผง โอ้ ยังมาเรื่อยๆ ยังมาเรื่อยๆ มาอีก3ตัวน่าจะหมดแล้วล่ะ โอเคหมดแล้ว เกมที่3ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย ไปเจอกันเกมถัดไปเลย Let's go เป่า เป่าไปก่อน อ๋อ มันก็จะเด้งขึ้นไปข้างบนแถวบนอยู่ดีนี่ เราก็วางแถวบนรอเลย เราสามารถเป่าซอมบี้ที่แข็งอยู่ได้ไหม ผมก็ไม่เคยลองอ่ะ เดี๋ยวจะลอง สักครู่ ตอนนี้การเงินไม่พอไม่เหมาะการลอง ไม่ดีสักเท่าไหร่ ไม่ค่อย work วางไปเตาฟืน ตอนนี้การเงินของเราขัดสนอย่างยิ่ง ไม่ดีเลย เร่งโต เร่งโตสักหน่อย เราวางแถวกลางก่อน เพราะแถวกลางมาเยอะ แล้วก็วางแถวล่าง หมวกเหล็กด้วย ตัวกระแป๋งเหล็ก อึดมากตัวนี้ ไปเพิ่ม damage ซะหน่อย เพิ่มความอุ่นด้วย โอเค น่าจะเอาลงอยู่นะ เรียบร้อย เพิ่ม damage ได้ดีมากอะเตาฟืน ดีจัด ไหนลองเป่าดูสิ อ๋อ ไม่สามารถเป่า เฮ้ย เป่าตัวที่แข็งได้ด้วย ของซอมบี้อ่ะ โอ้ มันดีไหมเนี่ย มันจะดีสำหรับเราหรือสำหรับมันนะ วางหนามไป วางตรงที่มันเด้งมา มันจะได้โดน damage เพิ่มเติม เร่งเร่งเร่งการเงินการเงิน วางเตาฟืนของเราเพิ่ม วางเจ้าหนามไป วางหนามอีก วางหนาม เพิ่ม damage สักเล็กน้อย นี่เรามีเตาฟืน 5 แถว เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ตอนนี้เรามีความแรง แรงมาก เราจะให้ Snap Dragon มา นี่ตรงกลางเลย จะได้ไม่แช่แข็งหนามของเราได้ มีประโยชน์ มีประโยชน์มาก จะแช่แข็งหนามของเราไม่ได้ เรียบร้อยแค่นี้จริงดิ ถามจริง จบแล้วครับเกมที่ 4 และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมถึงตอนนี้ และสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ